สวัสดีครับ นะครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการการจัดการสมัยใหม่ยุค 4.0 นะครับรายการที่จะความรู้ในเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆตลอดจนการจัดการสมัยใหม่นะครับว่าจะสามารถประยุกต์เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันก็คือ Benchmarking กับการเพิ่มขีดสมรรถนะขององค์การในการแข่งขันครับนะครับเริ่มต้นนะครับท่านอาจารย์เทพศักดิ์
ครับ
เราพูดถึง Benchmarking หมายถึงอะไรครับอาจารย์
ครับ benchmarking เนี่ยก็คือมาจากรากศัพท์แปลว่า comparison เพราะเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบนะครับก็คือหรือบางทีก็เราจะแปลอีกอันหนึ่งว่าการเทียบเคียง
การเทียบเคียงครับ
นะครับก็คือหัวใจสำคัญของตัว benchmarking ก็คือว่าเราจะเอาองค์กรของเราเนี่ยไปเทียบเคียงหรือไปเปรียบเทียบกับองค์กรที่เขาเป็น leader ที่เขาเป็นต้นแบบหรือเป็นผู้นำ ในด้านนั้นนะครับ
ครับ
ถ้าใครอยู่ใน business ไหนก็จะต้องนั่งนึกถึงแล้วถ้า top five ใน business เราเนี่ยองค์กรไหนที่เป็นต้นแบบบ้างนะครับหรือในภาครัฐก็ต้องนั่งนึกถึงเช่นสรรพากรก็ต้องนั่งนึกถึงแล้วถ้าเป็น top five ของโลกนะที่เป็น revenue department เนี่ย
ครับ
ประเทศไหนบ้างนะครับตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเราจะมาดูถึง ความหมายของ benchmark ก็ถามว่าหัวหอกสำคัญของ benchmark เนี่ยก็คือเป็น
ครับ
concept ที่มันเกิดขึ้นในอเมริกานะครับโดย
ครับ
คนสำคัญ 2 คนก็คือโรเบิร์ตแคมป์กับเดวิดทีเคิลนะครับ
ครับผม
โรเบิร์ตแคมป์เนี่ยจะค่อนข้างมอง benchmark เนี่ยในภาคเอกชนค่อนข้างมากนะครับก็บอกว่าการทำ
ครับ
benchmarking ก็คือการที่องค์กรเนี่ยต้องไปหาบริษัทที่ดีที่สุดในอุตสาหกรรมนั้น
เป็นต้นแบบเราใช้ว่าเป็นต้นแบบได้ไหมครับอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่า
นะครับเป็นต้นแบบใช่ครับ ใช่ครับ
top 5 คือองค์กรต้นแบบระดับต้นๆ
ใช่ ใช่ใช่ครับนะครับ
แล้วก็เอาไปดูว่ามีองค์กรไหนบ้างใน business ในธุรกิจในการให้บริการนั้นๆใช่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับก็คือโดยแคมป์เนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญว่าเราไปดูไปเพื่ออะไรดูไปเพื่อที่จะให้องค์กรของเราเนี่ยนะครับ มันจะมีทิศทางมีเข็มทิศ
ครับ
นะครับเพราะเนื่องจากเราเห็นองค์กรที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
นะครับมันก็จะมีหลายอย่างที่เราสามารถถอดบทเรียนต่างๆเอามา apply ใช้เราได้นะครับมันจะทำให้องค์กรของเราเนี่ยจะ lead ไปสู่ผลงานที่สูงขึ้นได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
นะครับเพราะเรานั่งคิดเองเนี่ยอาจจะการปรับตัวองค์กรช้าอันนี้คือในมุมของแคมป์นะครับอีกคนหนึ่งก็คือเดวิดทิเคิลเดวิดทิเคิลนี่จะมอง
ครับ
ไม่ได้หมายถึงในเชิงที่เป็น business แล้วนะครับเขาก็มองว่าไอ้
ครับ
benchmarking เนี่ยก็คือหัวใจสำคัญก็คือว่ายังไงก็ตามต้องไป compare กับ leader อยู่
ก็คือเปรียบเทียบกับผู้นำอยู่
นะครับ ผู้นำหรือต้นแบบอยู่นะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่เดวิดทีเคิลเนี่ยมาให้ความสำคัญมากคือว่าการเทียบเคียงเนี่ยไม่ใช่เทียบครั้งเดียวจบ นะครับคือเป็นรูปแบบที่เป็น continuous comparison
คือไม่ได้ไปดูองค์กรที่เป็นผู้นำแค่ครั้งเดียวจบแต่ไปดูที่จะต้องมีความต่อเนื่อง
ใช่ครับ ความต่อเนื่องนะครับการเทียบเคียงมันทำให้เราเห็นภาพนะว่าโอเคตอนนี้
ใช่ไหมครับอาจารย์
องค์กรเราเมื่อเทียบกับองค์กรที่เป็นต้นแบบหรือเป็น leader ด้านนี้นะครับตอนนี้ของเราได้ขยับ นะเข้าไปสู่
อยู่ตรงไหน
UR ตรงไหน
ใกล้เขาหรือยัง
ก้าวใกล้เขาใกล้อย่างหรือเขามีการปรับอะไรต่อไหมพวกนี้ครับมัน
ครับ
ทำให้เรา อะไรมีการเปรียบเทียบอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเพื่อพัฒนาตัวเองให้ถึงตรงนั้นเพราะหลักๆก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบหรือเทียบเคียงก็ดี
ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้อง อืมอืม
นะครับเราจะดูองค์กรต้นแบบหรือว่าผู้นำนะครับที่เขาเก่งกับเรา
อืมอืม
แล้วเราก็จะพยายามเปรียบเทียบดูตัวเราแล้วก็พัฒนาต่อไปอย่างต่อเนื่องเพื่อจะได้ไปถึงจุดนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับครับครับและการเปรียบเทียบก็อาจจะเปรียบเทียบได้หลายอย่างเช่นในมุมของยูวิธีเคิลก็มองว่าเราสามารถเปรียบเทียบที่ตัว
นะครับ
Product ก็ได้ นะครับที่ตัว Service ก็ได้
ตัว ผลผลิตก็ได้หรือว่าตัวบริการ
ก็ได้นะครับ บริการก็ได้นะครับหรือเปรียบเทียบกระบวนการปฏิบัติงานก็ได้นะครับ
ครับ process ของมัน
ก็ได้นะครับที่เราจะเห็นพบว่าคู่เทียบเราหรือคู่แข่งขันเราที่เขาเป็นต้นแบบเนี่ยเขามีกระบวนการที่เร็วมากนะครับนะพอเราไปเปรียบเทียบปุ๊บโอ้โหของเรานี่
ครับ
gap นี่เราห่างจากเขาเยอะมากนะครับมันอันนี้ก็คือ หัวใจสำคัญที่เหมือนกันคือต้องเทียบกับต้นแบบ องค์กรต้นแบบ
แปลว่าการทำ benchmarking หรือการเทียบเคียงหรือเปรียบเทียบไม่ได้ดูเฉพาะตัวสินค้าตัวผลผลิตอย่างเดียว
ครับ
แต่ดูเรื่องของกระบวนการด้วย
ก็ได้ครับได้หมดนะครับใช่ครับหมด
ใช่ไหมฮะเพราะคือบางคนจะบอกว่าการเปรียบเทียบการเอาสินค้า2สิ่งมาเปรียบเทียบกันเฉยๆแต่อันนี้คือไม่ใช่ในมุมมองการ benchmarking แล้ว
ไม่ใช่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 ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละครับคือ
พอ benchmarking จะดูมากนะดูทั้งกระบวนการดูถึงการผลิตการปฏิบัติงานต่างๆว่ามีวิธีการอย่างไรบ้าง
ได้ครับ service ได้แม้ทั้งกระบวนการบริหารการจัดการ strategy ที่ใช้ก็ได้นะครับแม้แต่ภาคเอกชนก็จะเห็นชัดว่า โอเคว่าบริษัทเราเนี่ยใช้ marketing strategy แบบไหน
เปรียบเทียบในเชิงกลยุทธ์ใช่ไหมอาจารย์
คู่เทียบก็ใช้ marketing ก็ได้ครับได้หมดเลยนะครับคืออะไรก็ตามที่เป็นการเทียบและเพื่อให้เราเห็นว่าโอเคว่าต้นแบบเนี่ยเขาทำอะไรทำยังไงนะครับหัวใจสำคัญอยู่ที่ what and how นะครับว่าเขาทำอะไรเขาถึงเป็นโมเดลเป็นต้นแบบได้นะครับ
What and how คือทำอะไรและก็ทำอย่างไร
อะไรและทำอย่างไรครับนะครับมัน
นะครับคือดูผู้นำของ
ใช่ครับนะครับแล้วก็คือหน้าที่ของเราก็คือถ้าเป็นศัพท์หนึ่งที่เรามักจะพูดกันบ่อยๆคือเรียกว่าการถอดบทเรียน
อ๋ออันนี้ได้ยินเยอะมากทั้งในของภาครัฐโดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐบอกเราไปถอดบทเรียนมา
นะครับใช่ ใช่ครับถอดบทเรียนใช่ครับใช่ครับนะครับ ถอดบทเรียนมันถ้าเราอยากจะดูความสำเร็จของ Apple นะครับหรือของ
ครับ
Samsung เนี่ยถ้าถอดบทเรียนก็เจอหัวใจอันหนึ่งที่สำคัญที่เหมือนมันก็คือคำว่า innovation
นวัตกรรม
นวัตกรรมนะเป็นโจทย์ของ
ครับ
CEO ทั้งคู่เลยนะครับประมาณนี้นะครับหรือถ้าใครอยากจะ มาทำ social network ก็ต้องหนีไม่พ้นต้องไปดู Facebook นะอย่างพวกนี้เป็นต้นนะครับว่าเขาทำไง
แสดงว่าถ้าอาจารย์บอกว่าเปรียบเทียบคือดูนวัตกรรมนวัตกรรมไม่ได้เป็นตัว Product อย่างเดียวถูกไหมนวัตกรรมในเชิงการบริหารด้วยนว
ใช่ครับถูกต้องครับ ใช่ได้หมดครับถูกต้อัง
ตกรรมในเชิงการจัดการการบริหารจัดการด้วย
ครับครับ ใช่ทั้งหมด
การหรือแม้แต่ CEO เป็นไหมฮะวิสัยทัศน์ของ CEO เราเปรียบเทียบกันได้ว่าหน่วยงานเนี้ยเขามีวิสัยทัศน์ยังไงมาเปรียบเทียบกับ
ก็ได้หมดฮะได้หมดนะครับแม้กระทั่งอย่างการแข่งขันเขาในธุรกิจแบบค่ายน้ำดำที่ ทั่วโลกเนี่ยเวลาเขาจะ
อ่า
เอา CEO เนี่ยลงไปประเทศไหนเขาก็ต้องเทียบเคียงกับประเทศนั้นว่า
ครับ
CEO
โอ้โห
คู่แข่งเขาเนี่ยเขาเก่งอะไร
คือดูระดับนั้นเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่เก่งอะไรเพราะเขาต้องส่งคนที่เก่งกว่าลงไป
อ๋อไปเทียบเคียง
เก่งลงไป ใช่ครับถูกต้องครับอันนี้คือในภาคเอกชนคือก็จะเทียบได้หมดนะครับเทียบได้หมด
ไปเทียบเคียง แสดงว่า benchmarking นี่คือเป็นการเปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนคือเพื่อที่จะดูคนที่เขาหรือใครที่เก่งกับเราองค์กรที่เก่งกับเราเพื่อที่จะปรับสภาพไปตรงนั้นให้เหมือนกัน
นะครับ ครับครับผม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผมครับ
นะครับ อาจารย์ทีนี้ถ้าเกิดองค์การที่สนใจจะทำ benchmarking เนี่ยเขามีแรงผลักดันอะไรบ้างครับอาจารย์ที่จะอยากจะเปรียบเทียบหรือเทียบเคียงกัน
อืมอืม ก็ ถ้าจะพูดถึงแรงผลักดันมันก็จะมี2ส่วนคือส่วนที่เป็นภายนอกกับภายในนะครับส่วนภายนอกเนี่ยก็
ครับ
แรงผลักดันสำคัญคือว่าเห็นองค์กรต้นแบบเขาสำเร็จอยากเป็นมั่ง
คืออยากเป็นเหมือนเขา
นี่คือใจใช่เขาอยากเป็นมั่งนะครับเหมือนอย่างที่เราเห็นว่าคนไหนที่เป็นสตาร์ทอัพโอ้เขาประสบความสำเร็จในแง่ของธุรกิจมาก
อืม ครับ ครับ
เราอยากเป็นมั่งทำนองนี้นะครับนี่หัวใจสำคัญก็คือองค์กรเนี่ยก็พยายามจะไปมององค์กรที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็อยากจะเรียนรู้อยากจะศึกษาถอดบทเรียนของเขานะครับใช่ครับ
อืม อืม อันนั้นก็เป็นแรงผลักดันอันหนึ่งใช่ไหมฮะคืออยากเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จแล้วเราอยากจะรู้ว่าเราประสบความสำเร็จอย่างนั้นบ้างเนี่ยเราไปทำยังไงเป็นแรงผลักดัน
ถูกต้องครับ เราต้องทำยังไงใช่ครับถูกต้องอันที่สองคือลูกค้าลูกค้าก็จะเป็นตัว
อ่า
push ที่แรงมากนะครับ
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าอาจารย์ไปรับบริการที่ไหนเนี่ยนะครับ เขา30นาทีเสร็จแต่อีกหน่วยงานหนึ่ง3ชั่วโมง นะครับ
คนก็ต้องไป 30นาทีเสร็จ
ถูก ใช่ถูกต้องครับนั่นก็คือ ลูกค้าก็จะเป็นคนที่ push ให้องค์กรเนี่ยต้อง change
อืม
นะครับลูกค้าจะเป็นคนประเมินได้หมดแล้วองค์กรเนี่ยช้าองค์กรนี่เร็วอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
แต่องค์กรนี้ก็ต้องตระหนักถึงตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์คือลูกค้าเป็นเสียงสะท้อนทำให้องค์กรอยากที่จะ
ใช่ครับใช่ครับถูกต้อง ถูกต้อง
benchmark หรืออยากจะไปดูว่าถ้าเกิดเราให้บริการช้าไม่ทันคนอื่นเขาเนี่ยไอ้ที่เขาทำ30นาทีเป็นยังไงจากการที่เราทำ3 ชั่วโมง
ครับผม อืมอืม อืม ครับใช่ครับ
ก็เป็นลูกค้าเป็นตัวเป็นแรงผลักดันอันหนึ่ง
ครับแรงผลักดันครับทำให้องค์กรเนี่ยต้องพยายามไปศึกษาแล้วคนที่เขาเก่งกว่าก็ทำยังไงทำไมเขาถึงทำ30นาทีได้ทำไมเรายัง3ชั่วโมงเนี่ยอยู่ทำนองนี้นะครับ
ครับ อืม กลับมาปรับตัวเอง
ใช่ครับนะครับ
ครับผม
ส่วนที่3ก็คือเรื่องของสภาพการแข่งขันแต่ว่ายิ่งในภาคเอกชนเนี่ยค่อนข้างเห็นชัดนะครับสภาพการแข่งขันที่มันมีมากเนี่ยทำให้ภาคธุรกิจเองเนี่ย
ครับ
หยุดเทียบเคียงไม่ได้เลย
อืม
นะครับจะหยุด benchmark กับใครไม่ได้เลยหน้าที่ของเราก็คือต้องหมั่นในการ benchmark คนเก่งอยู่เสมอ
ครับ
นะครับก็คือการ benchmark กับคนเก่งเนี่ยมันจะทำให้เราได้เห็นข้อคิดวิธีคิดวิธีบริหารวิธีการจัดการต่างๆของ leader เรื่องนั้นนะครับนะแล้วเราเอามาใช้
ครับ ก็คือได้มีจะต้องเรียนรู้ตลอดเวลาใช่ไหมครับคือการแข่งขันเนี่ยทำให้
นะครับ ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้อง อืม
ผู้ประกอบการหรือโดยเฉพาะภาคเอกชนเนี่ยต้องปรับตัวตลอดคือจะอยู่เฉยๆไม่ใช่ว่าวันนี้นะวันนี้ฉันเป็นเบอร์หนึ่งแต่วันต่อมาคนอื่นจะแซงเราก็ได้หรือวันนี้เราเป็นเบอร์สองอีกคนหนึ่งแซงขึ้นไปเราลงแล้ว
อืมอืม ใช่ครับ ครับ ถูกต้องถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับได้ครับใช่ถูกต้อง
แปลว่ามันต้องเป็นกระบวนการที่ทำอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับคือเปรียบเทียบอย่างต่อเนื่องประเภททีเดียวจบแล้วดีใจอันนั้นก็คือว่า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่การ benchmark ที่ประสบความสำเร็จละ
ใช่ครับใช่ครับครับและอีกอันหนึ่งก็คือเป็นแรงผลักดันที่มาจากภายใน
ครับ
องค์กรเองภายในองค์กรเองคือธรรมชาติทุกองค์กรเนี่ยมันจะมีการตั้ง target ที่ challenge เรื่อยๆนะครับที่ท้าทายเรื่อยๆนั้นก็ไอการท้าทายเรื่อยเนี่ยการขยับขึ้นเนี่ยมันก็ต้องอาศัยวิธีคิดวิธีบริหารจัดการแบบเดิมไม่ได้ละ
ครับ
นะครับมันต้องไปนั่งนึกถึงแล้วว่าคู่แข่งขันที่เขาเป็นต้นแบบนะครับหรือถ้าเป็นภาครัฐเราเรียกคู่เทียบ
คู่เทียบครับ
นะครับมาคู่เทียบอาจจะอยู่ในญี่ปุ่นอยู่ในเกาหลีใต้อยู่ในฝรั่งเศสอยู่ที่ไหนก็ได้แล้วแต่นะครับ
อืม
เขาทำอะไร
อืม
นะครับอันนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ ทำให้องค์กรของเราเนี่ยก็จะเอาสิ่งที่เราไปศึกษาจากต้นแบบเนี่ยนะครับเอามา apply ใช้แล้ว
คือเราสร้างมาตรฐานของเราให้สูงขึ้นคือเหมือนเราปรับตัวเราเพราะเราไปดูจากการเทียบเคียงจากคนที่อยู่ในธุรกิจเหมือนเราหรือลักษณะการให้บริการเหมือนเราเพื่อเราที่จะมาผลักดันตัวเองใช่ไหมเป็นแรงผลักดันภายในอย่างที่อาจารย์ว่า
นะครับ ใช่ครับ อืมอืม อืมอืม อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับถูกต้อง
เราตั้งเป้าให้สูงขึ้นอย่างแต่เดิมเราทำได้สมมุติว่า
ครับ
ให้บริการได้30นาทีที่อื่นเขาทำได้15นาทีเราจะผลักดันยังไงให้ลดลงไปได้อีก
อืมอืม ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับแล้วก็นอกจากนั้นก็คือตัวเทคโนโลยีเหมือนกันเทคโนโลยีก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้องค์กรเนี่ยก็อยากจะศึกษานะครับว่าองค์กรต้นแบบเนี่ยเขาเอาเทคโนโลยีอะไรมาใช้นะครับมันทำให้การขับเคลื่อนต่างการทำงานต่างๆเขาเกิด
ใช่ไหมครับ ครับ ครับ
ด้วยความรวดเร็วนะไปด้วยเร็วนะครับนี่คือแรงผลักดัน
ไปได้เร็วขึ้น ครับ
จากตัวภายในแล้วรวมทั้งองค์กรเองก็เห็น opportunity
ครับ
เห็นโอกาสตัวเองว่าองค์กรเราก็ไม่ถึงขนาดขี้เหร่มากนะครับเราสามารถจะปรับแรงต่างได้นะครับอันนี้ก็เป็นแรงสองส่วนที่มาจากทั้งภายนอกและภายในนะครับที่
ครับ คืออย่างแรกเราดูตัวพยายามขยับเป้าหมายตัวเราให้ดีขึ้นให้ทับ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
leader อันที่2คือดูตัวนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีต่างๆซึ่งจะสามารถปรับตัวเราให้ไปถึงตรงนั้นได้คือเป็นแรงขับจากภายใน
ครับครับ ครับ ใช่ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแรงขับอย่างที่อาจารย์ว่าคือแรงขับจากภายในและภายนอก
ภายนอกครับโอเคครับ
ใช่ไหมครับทีนี้ประโยชน์ของการใช้เครื่องมือ benchmark
ก็คือ benchmarking ต้องยอมรับว่ามันเป็น tool เป็น management tool นะครับเป็นเครื่องมือทางการจัดการ
ครับ ครับ
ที่ทั้งภาคเอกชนทั้งภาครัฐเนี่ยนิยมเอามาใช้นะครับ
ครับ
เอานิยมเอามาใช้เนี่ยครับเพื่ออะไรเพื่อเอาเครื่องมือเนี้ยเป็นตัวขับเคลื่อนไปสู่ไอ้ตัว outcome ใหญ่ขององค์กรนะครับหนึ่งก็คือทำให้องค์กรเราเนี่ยเป็นองค์กรต้นแบบเป็น best practice
ก็คือเป็นเบอร์หนึ่ง
เป็นเบอร์หนึ่งนะครับใช่
คือคนอื่นต้องมาดูเราบ้างจากการที่เราเดินตามคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นไอ้ตัว
ใช่ถูกต้องนะครับ
benchmarking เนี่ยทำให้เราขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งได้
ใช่ได้นะครับจะไม่รู้เมื่อไหร่กี่ปียังไม่รู้นะครับแต่อย่างน้อยได้เห็นความฝันแล้วโอเคว่าวันหนึ่งเราจะขึ้นเป็น
ครับ แต่ว่า ครับ
best practice ได้
ไม่ได้ฝันลมๆแล้งๆแต่เราเห็น
ใช่นะครับ
เป้าหมายแล้วครับ
อันที่สองคือว่าเรามุ่งไปสู่การที่เป็นองค์กรที่เป็นเรียกองค์กรสมรรถนะสูงและ HPO นะครับเป็นองค์กรที่มีผลสัมฤทธิ์ที่มีการ
ครับ
growth เห็นมีแต่การเติบโตที่
คือเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลขององค์กรเป็น
เห็นชัดเจนได้เลย
High Performance Organization
ใช่เป็น high organization นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือว่าเขาเอาไปใช้เนี่ยเพื่อต้องการที่จะดึงกระชากตัวเองเนี่ยไปสู่การเป็นองค์กรที่มีมาตรฐานสากลในระดับโลก
ครับ คือไม่ได้แค่ระดับภูมิภาคระดับประเทศแล้วแต่เป็นระดับโลกเลยคือได้รับการยอมรับระดับนั้นเลย
นะครับ ใช่ ใช่ครับ ว่าระดับ world class เลยใช่ครับก็อย่างเช่นพวกรางวัลพวก MBNQA ของอเมริกานะครับหรือพอมาใช้ในประเทศไทยก็พวก
ครับ
TQA
ครับ
นะครับพวก PMQA
อันนี้จะได้ยินบ่อยๆภาครัฐ PMQA นี่จะต้องได้ยินบ่อยๆเลย
จะ PMQA นะครับ หรือภาคเอกชนก็รู้จักในชื่อ TQA
ครับ
นะครับ Thailand Quality Award
ครับ
นะครับหรือถ้าภาครัฐวิสาหกิจก็เรียกว่า SIPA นะครับหรือถ้าเป็นมหาวิทยาลัยก็รู้จักกันในชื่อ
ซิป้า ครับ
EdPEC
EdPEC ซึ่งตอนนี้ก็คือในสถานศึกษาจะเริ่มคุ้นเคยกับ concept การที่จะพัฒนาตามระบบของ
ทำนองนี้ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
EdPEC ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้แนวทางการทำ Benchmarking หรือการเทียบเคียงนะครับอาจารย์มันมีได้กี่แนวทางครับอาจารย์
อืม ก็โดยทั่วไปก็คือจะทำได้ 4 แนวทางนะครับอย่างแฮรงตันเนี่ยครับจะค่อนข้างจะพูดได้ชัดเจนเลยนะครับว่าการทำ
ครับ ครับ
benchmarking เนี่ยเริ่มตั้งแต่การ benchmark ภายใน องค์กรเดียวกันเองก็ได้
ดูตัวเราก่อน
นะครับใช่ครับดูข้ามฝ่ายไปข้ามสำนักข้ามกองข้ามพื้นที่
อืมคือ อืม
เราอยู่ภาคเหนือเราไปดูจากภาคใต้ไอเดียเขาดีนี่หว่า
อ๋อคือเปรียบเทียบเทียบเคียงในองค์กรเดียวกันเป็น internal ใช่ไหมฮะ
นะครับ ได้เลย ใช่ครับใช่ครับ เป็น internal benchmarking นะครับมันถามว่าสิ่งที่ดีๆต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าอยู่ข้างนอกอย่างเดียว
ครับ อาจจะอยู่ในองค์กรแต่เราไม่เคยเจอ
นะครับภายในองค์กรเราแต่เราไม่เคยแต่เราไม่ได้ศึกษามัน
ครับ
นะครับเราไปอาจจะเห็นเพื่อนเราที่เขาประสบความสำเร็จเรื่องนี้มากจนทั้งเป็นโมเดลการทำงานนี่โมเดลการจัดการได้โมเดลด้านบริหารได้นะครับเนี่ยเราก็ไปถอดบทเรียนจากเพื่อนเรานะครับแล้วก็มา
ครับ อืม ครับ ครับ
apply ใช้ในอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับ
นั่นก็คือแนวทางที่1คือเราดูภายในองค์กรเราก่อนเป็น internal ก่อนใช่ไหมครับแนวทางที่2แล้วครับอาจารย์
ที่หนึ่ง ได้เลยอันนี้ครับได้เลยครับนะครับ นะครับแนวทางที่ 2 เรียกว่าเป็น activity
อืม
type benchmarking activity ก็คือหมายถึงว่าเวลาจะ benchmark เนี่ยก็เราให้เราหยิบกิจกรรมอะไรที่เราอยากจะ benchmark อยากจะเทียบเคียงอยากเปรียบเทียบขึ้นมาว่าอย่างเช่นเราอยากจะเปรียบเทียบเรื่องการให้บริการกับลูกค้า
อืม ครับ
เราก็เรื่องนี้เป็นตัวตั้งนะครับและไปดูที่องค์กรไหนที่เขาเป็นต้นแบบเรื่องของการบริการลูกค้าบ้าง
อืม อืม อืม
นะครับเนี่ยก็คือสามารถมองข้ามไปหน่วยงานข้างนอกได้ละ
คือเทียบเคียงจากกิจกรรมหรือประเภทงานที่เหมือนกับเรา
เหมือนกันใช่ครับครับ
นะครับเดี๋ยวเป็น benchmark กับคนอื่นไปเทียบเคียงคนอื่นเขาว่ากิจกรรมที่เหมือนกันของเราของเขาอ่ะเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ อย่างหรือถ้ามหาวิทยาลัยอย่างเช่นพวกการเรียนการสอนอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อเทียบกันในการสอนเลย
มันก็เทียบได้หมดเราจะเทียบของรัฐด้วยกันเทียบข้ามเอกชนจะไปเทียบข้ามต่างประเทศจะไปเทียบใน Open U เนี่ยได้หมดละนี่คือเรียก activity type benchmarking
อ๋อครับ อ๋อคือเป็นประเภทของการเทียบดูแต่ละกิจกรรม
การใช้กิจกรรมนะครับองค์กรก็ต้องก่อนโอเคเราอาจจะไม่สามารถ
ครับ
push ในทุก system ขององค์กรไปสู่องค์กรต้นแบบได้นะครับมันองค์กรก็อาจจะเลือก
ครับ ครับ
activity สำคัญสำคัญขึ้นมาทำก่อน
เฉพาะหลักของเราแล้วก็มาดูก่อนอ๋อเพื่อจะเทียบเคียงอันนี้คืออย่างแรกเราดูเรื่องของการเทียบเคียงจากภายในอันที่2 จาก
ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
activity หรือกิจกรรมอันที่3นะครับอาจารย์
ครับ อันที่3ก็คือเป็นการเทียบกับ competitor นะครับกับคู่แข่งขันนะครับมันคู่แข่งขันก็เป็นคู่แข่งขันที่พอวัดพอพัดพอเบี่ยงกับเรานะครับหรือเป็นคู่แข่งที่เหนือกว่าเราเราจะไม่เอาคู่แข่งขันที
คู่แข่ง กระจิบก่ระจ้อยเราไม่ค่อยเอาต้องเอาแบบว่าสูสีกับเรา
ต่ำกว่าเรา ใช่นะครับแล้ว ใช่ใช่ครับไม่ใช่การแข่งขันของค่ายมือถือเนี่ยนะครับเขาก็จะ
อ๋อครับ
compare ตลอดเวลานะครับในแง่ของตัว
ใช่ครับ
Product ในแง่ของตัว
ครับ
Service ในแง่ของตัว Marketing Strategy อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยต้อง
อืม
compare กันหมดในแง่เทคโนโลยีพวกนี้ครับต้อง compare หมด
แปลว่าต้องหาคู่แข่งที่สูสีกับเรา
ใช่ครับ
ถ้าเราเอาเด็กกับเราเราก็จะไม่เห็นว่าเป็นยังไง
ไม่ได้ไม่เห็นถูกต้องครับนะครับ
ใช่ไหมครับต้องเป็นสูสีกับเรา
เราก็จะมีความรู้สึกว่าหลงตัวเอง
อ๋อคิดว่าตัวเองดีอยู่แล้วก็จะไม่พัฒนาต่อแล้วมีอาจารย์บอกเหมือนของบริษัทน้ำดำอันนั้นคือคู่แข่งพอฟัดพอเหวี่ยงกันใช่ไหมอาจารย์
ว่าเราดีแล้ว นะครับใช่ครับ ครับ จ้า นั่นแหละครับนะอันนั้นก็จะ compare กันเสมอ
คือต้องเปรียบเทียบกันตลอด
compare ในทุกมิติเลยนะครับแต่จะเป็นภาคราชการเราก็จะเรียกการเทียบเคียง
อืม ครับ
นะครับที่การเทียบเคียงเนี่ยมันก็จะต้องถ้าเป็นภาคเอกชนค่อนข้างง่ายตรงที่ว่ามันก็หา business ที่มันเหมือนกันคล้ายๆกันแต่ภาคราชการเนี่ยค่อนข้างยาก
ครับ อืม
นะครับถ้าเป็นอย่างอบตโอเคก็ยังพอเทียบกันได้นะครับ
อันในระดับอบตเหมือนกัน
หรือจังหวัดก็ยังพอเทียบกันได้อำเภอเทียบกันได้ไงนะครับแต่พอมุดอย่างเช่นเป็นส่วนราชการเช่นกรมสรรพากรเนี่ย
ครับ อืม
มันไม่มีแล้วไม่รู้จะไปเทียบใครในประเทศไทย
เพราะเขามีของเขาคนเดียว
ไม่มีแล้วหน้าที่ก็คือเขาต้องไปเทียบกับใน
เออ
ต่างประเทศแล้วจะไปดูอาเซียนไปดูสิงคโปร์
อืม ใช่ครับ
หรือไปดูญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับหรือไปดูในฝรั่งเศสดูในอเมริกาแคนาดาอะไรเงี้ยนะครับ
นั่นสิผม นั่นคือผมก็จะถามอาจารย์เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าหน่วยงานของภาครัฐจะเปรียบเทียบกับใครอย่างเช่นสมมติไปรษณีย์
อืมอืม อืมอืม อ่าครับ
เงี้ยเราจะไปเปรียบเทียบกับใครได้ไหมครับอาจารย์
ก็ยังพอได้คือในบริบทก็คือหัวใจสำคัญคือการส่งมอบสินค้าลูกค้า
ครับ
นะครับตัวนี้ก็จะ มีพวกไอ้โลจิสติกเยอะแยะเลย
อืม
นะครับที่สามารถ compare ได้หมด
อืม
นะครับทุกวันนี้ก็มาเป็นคู่แข่งของบริษัทไปรษณีย์ไทยหมดแล้ว
ใช่ ใช่เพราะแต่ก่อนเนี่ยคือ
<laughs> เช่นเคอรี่บ้างอะไรเงี้ย
เราจะส่งพัสดุอะไรเราก็จะเน้นไปรษณีย์ไทยเดี๋ยวนี้มีของบริษัทเอกชน
อ่าอ่าอ่าครับครับ ใช่ครับใช่
เข้ามาเริ่มทำการให้บริการด้านการส่งของมากขึ้น
อ่าอ่าครับ
ทีนี้เป็นส่วนทำให้หน่วยงานของรัฐต้องปรับตัวด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับถูกคือไม่ปรับเนี่ยไม่ทันเลยไม่นะครับนับวันคือถ้าไม่ปรับเนี่ยจะถูกแย่งชิงพื้นที่จากลูกค้า
แล้วก็เป็นไปได้ไหมที่ service ตรงนั้นรัฐก็จะไม่สามารถให้ต่อไปเพราะว่ามันสู้คนอื่นไม่ได้
ไปเรื่อยๆใช่ครับถูกต้องสู้ไม่ได้แล้วนะครับ พอสุดท้ายพอคนใช้บริการน้อยปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ cost ต่อหน่วยมันเพิ่มสูงขึ้นแล้วสุดท้ายก็คือ
อืมครับ
service นั้นก็อยู่ไม่ได้นะอยู่ไม่ได้นะครับ
ครับอันนี้คือการเทียบเคียงสำหรับคู่แข่งขันด้วยกัน
ใช่ครับใช่ครับนะครับ
นะครับแล้วมีอีกประเภทที่ 4แล้วครับอาจารย์
นะครับ ประเภทที่ 4 คือไปเทียบกับ world class เลย
ระดับโลก
นะครับระดับโลกเลยนะครับอันนี้ก็คือมักจะเป็นในกรณีที่องค์กรเนี่ยเขามี
ระดับโลกเลย
positioning ที่ชัดเจนว่าเขาเนี่ยเขาจะอยู่ในระดับที่เป็น world class standard
อืม
พอเป็น world class standard ไปปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่มาเทียบกับ local ด้วยกันเอง หรือเปรียบเทียบกับ
ระดับเล็กๆกว่าเขาใช่ไหมครับ
เพียงแค่ประเทศนะประเทศบางประเทศไม่ใช่ละเขาเทียบระดับเป็นแบบเรียก world class operation
คือไปในระดับโลกเลย
ครับอย่างเช่นซัมซุงเนี่ยเขาก็ไม่มองใครมองที่ Apple
คือเขาไม่ได้มองระดับบริษัทเล็กๆที่น้อยกว่าเขาเขาก็ไปมองที่บริษัทใหญ่ๆเป็นระดับโลกที่ได้รับการยอมรับ
ไม่มอง ถูกต้อง ไม่มองใช่ครับ ไม่ครับ ที่ world class เลย ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับมองจะเป็นต้นนะครับเนี่ยถ้าใครต้องการที่จะแบบต้องการแบบก้าวกระโดดแบบแรงมากเนี่ยอาจจะต้องใช้ตัว world class operation
เป็นตัวเทียบเคียงหรือเป็นตัวเปรียบเทียบเลย
เป็นตัวเทียบเคียงนะครับใช่ครับนะครับนะครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือแนวทางในการทำ benchmarking ซึ่งก็
ใช่ครับ ครับครับผม
มีอยู่4แนวทางทีนี้รูปแบบหรือโมเดลล่ะครับอาจารย์มันมีโมเดลในการทำ
ครับ อืม
benchmarking หรือการเทียบเคียงเปรียบเทียบไหมครับอาจารย์
ในโมเดลเนี่ยครับก็คือผมอยากจะยกอย่างของวัตสันวัตสันค่อนข้างจะ
ครับ
วางภาพไว้ค่อนข้างชัดนะครับ
ครับ
นะครับก็คือถ้ามองจากภาพด้านซ้ายนะครับ
ครับ
คือการ benchmark เนี่ยมันจะมีองค์กรเราองค์กรกับองค์กรต้นแบบ
คือเรากับคนอื่นเขา
นะครับต้นแบบนะครับมันต้องหาก่อนว่าโอเคเราจะเทียบเคียงเรื่องอะไร
ครับ
นะครับเราจะ compare เรื่องอะไร
ครับ
นะครับแล้ว compare เรื่องอะไรปุ๊บเนี่ยองค์กรไหนที่เป็นต้นแบบ นะเรื่องนั้นนะครับอันที่หนึ่งนะครับก็คือต้องตอบคำถามว่าเราจะ
อืม
benchmark อะไร
อ่า
อันที่สองคือว่าองค์กรไหนที่เป็นองค์กรที่ดีที่สุด นะครับถ้า
อันนี้ก็ต้องไปคัดสรรมาว่าที่จะเป็น
ใช่ถูกต้องครับ
benchmark คือถ้าเราไป benchmark เลือกคู่แข่งผิดมันก็จะเหมือนว่าอย่างที่อาจารย์ว่าเหมือนเราหลงตัวเอง
ก็ผิดเลยใช่ถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับก็ต้องไปคัดอย่างน้อยคืออยู่ระดับ
อ๋อ
top five ของด้านนั้นนะครับ
ครับ
ถ้านับหนึ่งแต่พอพูดถึง5ไปปุ๊บเนี่ย ในมุมมองชื่อขึ้นมาเลยนะครับอันดับหนึ่งคืออะไร2
ชื่อต้องขึ้นมาเลย
3 4 5คืออะไรนะครับอันนี้คือต้องไม่คัดว่าองค์กรไหนที่
ครับ
ที่เป็นต้นแบบเรื่องนั้นนะครับที่ดีสุดนะครับอันที่
อืม ครับ
3 ก็คือไปดูว่าองค์กรต้นแบบเนี่ยเขาทำอะไรทำยังไง ก็คือ
วิธีการที่เขาทำ
what and how นะครับทั้งสองอย่างเลยนะอะไรและอย่างไรนะครับหรือถ้าเป็นภาษาที่เราพูดง่ายๆคือเรื่องการถอดบทเรียน
อืม อะไรและอย่างไร อืม
นะไปถอดบทเรียนของคนเก่ง
อืม
นะครับมันสิ่งสำคัญก็คือต้องไป study แล้วไปเจาะลึกเข้ามาให้ได้นะครับนะครับโอเค
ไปสกัดมาให้ได้ว่าเขาทำอะไรและเขาทำยังไงเขาถึงได้
มาให้ได้โอเค ใช่ทำไม
แบบไปถึงจุดนั้นได้
เช่นทำไมหน่วยงานเนี่ยถึง การให้บริการลูกค้าหรือประชาชนเนี่ยประเมินแต่ละปีแต่ละปีนี่90กว่าเปอร์เซ็นต์ตลอด
สูงตลอดเลย
มี innovation service ใหม่ๆตลอดพวกนี้นะครับเนี่ยหน้าที่ของเราคือต้องไปศึกษา
ครับ ครับ อืม
ว่าเขามีระบบ การจัดการในการบริหารงานในการตอบสนองต่อลูกค้าเนี่ยยังไง
อย่างที่อาจารย์บอก what กับ
นะครับนะครับ
how
what and how ไปถอด
คือเขาทำอะไรและเขาทำอย่างไรให้ถึงตรงนั้น
2ตัว ถ้าทำอย่างไรนะครับทำอะไรนะครับ
ครับ
พอจะ what and how เสร็จแล้วนะครับมันก็จะทำให้เราเห็น gap ละ
ช่องว่างใช่ไหมฮะช่องว่างระหว่างเรากับเขาใช่ไหม
เห็นช่องว่างแล้ว กับเข้าแล้วกับต้นแบบแล้วนะครับตรงนี้ก็จะนำมาสู่เขาเรียกว่าการทำแผน ยกระดับ capacity building ตัวเอง
คือสมรรถนะความสามารถของเราให้มันสูงขึ้นยกระดับของเราให้สูงขึ้น
นะครับพัฒนาตัวเองแล้วใช่ครับสูงขึ้นแล้ว ใช่ครับตัวนี้ก็จะออกมาเป็นโปรเจกต์ต่างๆ ที่องค์กร จะ launch นะครับเพื่อจะยกระดับจากตัวเองเนี่ยครับขึ้นไปให้เท่ากับคู่เทียบแต่จะกี่ปีอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ
คิดขึ้นมาใช่ไหมฮะ
speed ของ
อาจจะองค์ประกอบอย่างอื่นด้วยใช่ไหมฮะแต่อย่างน้อยเรามีไอ้แค่เป้าหมายที่ปลายทางของเราแล้วว่า
องค์กรนั้น ใช่ครับ ใช่แล้ว
เราอยากจะไปถึงองค์กรไหนประเภทไหนระดับไหนในเวลาเท่าไหร่ซึ่งอันนี้ก็
ครับครับ ครับครับ ใช่ครับ
สอดรับกับแนวทางการปรับตัวขององค์กรเพื่อจะ benchmark เมื่อ benchmark แล้วเข้าสู่กับเขา
ครับผม ครับครับนะครับแล้วการเทียบก็คือสามารถเทียบได้หลายอย่างนะครับก็คือเห็นว่านอกเหนือจากที่เรา
ครับ ครับ
ดูองค์กรต้นแบบแล้วเนี่ยการเทียบจะอาจจะเทียบที่ตัว
ครับ
Product ก็ได้ Service ก็ได้นะครับ
ตัวสินค้าหรือตัวบริการ
ตัว process การทำงานก็ได้ตัววิธีการทำงานก็ได้นะครับหรือตัวผู้บริหารก็ได้คือ
ครับ ครับ อืม
compare ได้หมดนะครับองค์กรก็สามารถที่จะ
อืม
ดูได้ว่าโอเคว่าถ้าจะ compare เรื่องอะไรบ้าง
ครับ
นะครับเราก็ต้องเก็บเรื่องนี้ให้ครบนะครับ
ครับ
ที่เวลาตอน benchmark เนี่ยในภาคปฏิบัติเองเนี่ยมันก็จะทำได้ ลักษณะใหญ่ๆที่หนึ่งก็คือว่ามันมีองค์กรที่มันเป็น องค์กรที่เป็นกลาง
ครับ
ที่เขาทำมาที่ benchmark นะครับนั่นแต่ไปแล้วก็
อ๋อครับ
องค์กรเราเนี่ยอาจจะไปซื้อผลการศึกษาวิจัย
ของเขา
นะของเขามาครับอันนี้ก็จะมีองค์กรในระดับโลกสากลต่างๆเนี่ยใช่
อืม คือเขาก็ศึกษาเปรียบเทียบของเขาอยู่แล้วแล้วเราก็ไปขอข้อมูลเข้ามาตรงนั้นดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับครับนะครับนะครับอันที่สองก็คือองค์กรไปจับมือกันจับมือองค์กรอื่นแล้วทำ MOU กันโอเคเราจะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะในแง่ของการที่จะเป็น benchmark
อ๋อ
นะครับ และวิธีอันที่ 3 ที่เขาทำคือการใช้วิธีการสืบความลับเอานะครับด้วยวิธีการต่างๆนะครับ
ก็คือสืบความลับ
ใช่ใช่เพื่อพวกให้ได้
ก็คือเหมือนสายสืบไปดูเลยว่าเขามีอะไร
ใช่คู่เทียบอะไรบ้าง
คืออย่างแรกคืออย่างแรกก็คือต่างคนให้องค์กรกลางไปทำ
ไปทำ
อันที่สองคือร่วมมือกันเรามาดูช่วยกันเปรียบเทียบกัน
ร่วมมือกันจับมือกัน ครับผม
อันที่สามก็คือว่า
คือสืบราชการลับ
ไปสืบมาเลย
<laughs> ครับ
ซึ่งอันนี้ก็คือถ้าเกิดในเชิงธุรกิจผมว่าไม่ใช่เรื่องที่มันแปลกประหลาด
ไม่แปลกถูกต้องครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมคือในเชิงของภาคธุรกิจเนี่ยเขาว่าทำอะไรดีเขาทำอะไรเก่งเนี่ย
อ่าอ่า
เอาคนไปส่องดูหน่อยสิไป observe ไปดูหน่อยไปศึกษาหน่อย
ใช่ ใช่ใช่ แม้กระทั่งการไปสืบจากไอ้ business plan เนี่ยก็เห็นชัดเจนเลย
อ๋อ
ภาคธุรกิจนี่เขา
ก็ถือว่า
ซีเรียสเรื่องของ benchmark เลยใช่ไหมฮะอาจารย์
เป็นมาถูกต้องนะครับก็คือถือว่าอย่าง business plan strategic plan ถือว่าเป็น confidential
อืม
ขั้นสูงเลยนะครับถ้าหลุดไปในมือคู่แข่งปุ๊บนี่เรียบร้อยเลยนะครับคือคู่แข่งนี่คือเห็นแล้วหวานเลยนะครับ
อืม คือแผนกลยุทธ์ของเราถ้าเกิดว่า
สามารถทำล่วงหน้าได้เลย
ทางฝั่งอีกคู่แข่งเขาเห็นเนี่ยเขาเรียบร้อยเขาปรับก่อนใช่ไหมแล้วเขาก็ปรับกลยุทธ์ของเขาให้นำของเราไปโอ้
ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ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 ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นก็คือว่าหลักๆคือถ้าเราจะ
นะครับ
benchmark เนี่ยครับอาจารย์แปลว่าเราก็ต้องประเด็นแรกคือเราก็ต้องดูว่าใครที่เก่งในตรงนั้นคือเราพยายามจะพัฒนาตัวเราเองดีกว่าเป้าหมายของความ
อืม อืม อืมครับผม
benchmark คือไม่ใช่เราดูเพื่อเราจะเหลิงตัวเองหรือเราจะชื่นชมตัวเอง
อืม ใช่ใช่ครับถูกต้อง
แต่เราดูเพื่อเราจะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในมิติของกิจกรรมการทำ Product อะไรก็ตามแต่เพื่อที่จะพัฒนาเราให้ได้ไปถึงจุดสุดยอดหรือองค์กรที่ดีเยี่ยมดีเลิศ
อืม อืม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  อืมอืมครับครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับนะครับ
ครับอาจารย์ ทีนี้มันมีเอาเขาเรียกว่าอะไรวงจรของการทำ
วงจร นะครับ
benchmark ไหมครับอาจารย์
วงจรของการทำเนี่ยก็คือเริ่มต้นจากการวางแผนก่อน
ครับ
นะการวางแผนแผนก่อนว่าเราจะ
planning ก่อน
benchmark เรื่องอะไร อันนี้อันที่หนึ่งนะครับว่าเราจะ
ครับ
benchmark เรื่องอะไรบ้างนะครับเราจะเอา
ครับผม
activity ไหนนะครับหรือเราจะ
ครับ
ดูในมิติไหนอันนี้อันที่หนึ่งก่อน
อืม
planning
วางแผนก่อนว่าเราจะ benchmark กับเขาเรื่องอะไรเป็นอะไรบ้างครับ
วางแผนก่อนนะครับ ใช่ครับใช่ครับอันที่สองก็จะเป็นขั้นของการที่จะไปดูแล้วว่าเรื่องนี้ใคร เป็น the best
อืม
นะครับในเรื่องนั้นนะครับเราจะเริ่มการเก็บ
ครับ
Data จากเขาละ
ไปเสาะหามาละว่าใครที่เก่งในเรื่องนั้นๆในประเด็นนั้นๆที่เราวางแผนไว้ในตอนแรก
ใช่ครับ เก่งเรื่องนั้นนะครับใช่ครับ ใช่ครับนะครับนะครับหลังจากนั้น step ที่3เนี่ย cycle ที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ละ นะครับก็จะเอาองค์กรเราเนี่ยมาเปรียบเทียบ
อืม
ความแตกต่างกับองค์กรต้นแบบละการเปรียบเทียบก็อาจจะเปรียบเทียบเชิงปริมาณบางอย่างเป็นตัวเลขได้นะครับบางอย่างก็เป็นการเปรียบเทียบในเชิงคุณภาพ
ในประเด็นต่างๆครับ ครับ
นะครับก็คือ compare ได้ทั้งสองด้านทั้งเชิงปริมาณทั้งเชิงคุณภาพ
ก็คือเมื่อเราวางแผนแล้วใช่ไหมครับเราเก็บข้อมูลแล้วคราวนี้เราเอาข้อมูลไว้วิเคราะห์แล้ว
ครับ ครับ วิเคราะห์แล้วพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็จะมาทำแผนยกระดับแล้ว
ใช่ไหม
นะครับคือสุดท้ายก็มาจบที่แผนยกระดับนะครับแผนยกระดับตัวนี้มันจะรู้ไงว่าประสบความสำเร็จหรือไม่คือแผนนี้เมื่อไป
อืม
implement แล้วปุ๊บเนี่ยต้องเห็น capacity building ตัวเองเนี่ยที่สูงขึ้นเห็นขยับขึ้นทันทีไม่ใช่ว่าเราทำไปเสร็จแล้วก็ยังเหมือนเดิมไม่เห็นรายการ
อืม
change เกิดขึ้นแสดงว่าแผนการเปลี่ยนแปลงตัวนี้มันยังไม่แรงมากพอนะครับมันทั่วไปการทำไอ้แผนยกระดับหรือที่เรียกว่า
ครับ
capacity building
ครับ
องค์กรเนี่ยจะต้องเป็นแผนที่แรงมากนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราไม่คิดในมุมเราเองเราคิดมุมจากคนที่เก่งกว่าเราคนที่เป็นต้นแบบ
อืม อืม
นะครับมันความที่ต้นแบบหน้าที่ของเราคือเราต้องเหมือนใช้ที่ซีกบกระโดด
คือก้าวกระโดดไปเลยคือไม่ใช่แค่ทีละขั้นสองขั้น
นะครับใช่ก้าวกระโดดนะครับ ใช่ไม่ทีละขั้นแล้วนะครับ
คือเขาคำว่าแรงในความหมายของคือว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงก้าวกระโดดไปเลยไม่ได้แค่ว่าค่อยๆขยับ
ใช่ ใช่ครับสมมติอย่างในภาคธุรกิจเนี่ยเราเนี่ยส่งของให้ลูกค้าได้2วันแต่คู่แข่งเขา3ชั่วโมง
โอ้โหนี่มันเยอะเลยนะครับอาจารย์เพราะมันไม่คิดหลักวันละคิดหลักชั่วโมง
เนี่ยครับอย่างเงี้ยใช่สมมติอย่าง ใช่ สมมติถ้าเราคิดเราไม่เทียบกับใครเราก็จะค่อยๆปรับเราไปเรื่อยๆแล้ว
จากวันหนึ่งเป็นวันครึ่งไปอย่างนี้เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่อย่างเงี้ยนะครับแล้วกว่าจะถึงก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับวิธีที่สุดก็คือก็ไปเอา
อืม
ไปดูโมเดลขององค์กรต้นแบบเลยนะครับว่าทำยังไงดังนั้นเราพร้อมจะรื้อทิ้งอะไรต่างๆ
ครับ
วิธีคิดแบบเดิม วิธีบริหารแบบเดิมที่เราเคยที่ยังไม่เคยมีนะครับนะครับ
ครับ คราวนั้นเริ่มจากการวางแผนนะครับเก็บข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็มาทำแผนของเราซึ่งเป็นแผนที่อาจารย์บอกเป็นแผนแรงๆเลย
นะครับ ครับ ครับผม
ใช่ไหมที่เป็นแบบก้าวกระโดดหรือที่สามารถนำไปสู่ตรงนั้นได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ ครับครับครับผม
ทีนี้มันมีเรื่องของการพูดถึงคุณค่าการ เทียบเคียงนะครับวงจรของคุณค่าการเทียบเคียง
คือวงจรคุณค่าของการเทียบเคียงเนี่ยหัวใจสำคัญคือต้องทำให้มันยั่งยืน
อ๋อ sustain
นะครับให้มัน sustain นะครับไม่ใช่ว่าพอเราทำไปเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ไม่รักษาความเก่งความดีเราไว้นะครับ
อืม
งั้นหน้าที่ขององค์กรก็คือต้องพยายาม maintain อะไรที่เป็น performance ของเราที่ดีอยู่แล้วนะครับรักษามันไว้นะครับแล้วพร้อมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนั่นจะเห็นว่า
ครับ ครับ ครับ
ในวงจรของคุณค่าของการทำ benchmarking นะครับมันจะต้องทำให้ถึงขนาดที่ว่าองค์กรเนี่ย
ครับ
certify ตัวเองได้ นะครับว่าโอเคเรา
หมายถึงว่าประกันรับประกันตัวเองได้เลยว่าแน่นอนละคือมั่นใจในตัวเองแล้วว่าเป็นอย่างนั้น
รับประกันตัวเองได้เลยนะครับได้แล้ว ใช่โอเควันนี้เราห่างจากคู่เทียบเนี่ยหรือองค์กรต้นแบบอีกประมาณสัก 5%นั่นเอง
อ๋อแปลว่าเห็นสามารถคือ
นะครับเห็นชัดเจนเลย certify ได้เลยนะครับนี่ที่หนึ่งนะครับที่จะเห็นชัดเจนนะครับพอแล้วก็ประการอันที่2ที่มันจะเป็นว่ายั่งยืนได้คือว่าต้องทำให้เราเนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นเขาเรียกว่ามี
อืม ครับ ครับ
เป็น enterprise value หมายถึงว่าเป็น
ครับ
อะไร เป็นองค์กรที่มันมีคุณค่าเรื่องนี้อย่างยั่งยืน
องค์กรที่เป็น ครับ
นะครับก็คือเห็นชัดเจนเลยก็คือว่ามันไม่ใช่ผีเข้าผีออกแล้ว
ครับ
นะครับ performance โอเคก็เป็นอยู่ในระดับที่เรา
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ benchmarking เห็นว่าเราจะต้องไปจนถึงตรงนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ความรู้มากมายเลยนะครับเรื่องของ benchmarking และเดี๋ยวก็พบกันใหม่ในคราวหน้านะครับสวัสดีครับ
ก้าวกระโดดตลอด ครับครับ ครับ โอเคครับ